เด็กหญิง 8 ขวบพลัดหลงกับปู่คุณผู้ชมใช้งานตู้ ATM ได้ฉลาดมากๆ ตามหาครอบครัวจนเจอเพราะตู้ ATM นี่แหละค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ในมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนนะคะ ระหว่างที่กำลังกลับบ้านกับปู่หลังเลิกเรียนคุณผู้ชมเด็กหญิงวัย 8 ขวบคนหนึ่งก็เดินหลงทาง และก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมากนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวได้ ในขณะนั้นค่ะเด็กหญิงคนนี้นะหันไปสังเกตเห็นว่ามีตู้ ATM อยู่ใกล้ๆ แล้วก็คิดวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาดค่ะ โดยเด็กคนนี้นะเดินไปถึงตู้ ATM คุณผู้ชมแล้วก็กดปุ่มสีแดงที่อยู่ถัดจากเครื่องเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับศูนย์ตรวจสอบของธนาคารค่ะ หลังจากนั้นค่ะพนักงานของธนาคารนะคะก็รับสายเด็กคนนี้ผ่านอินเตอร์คอมคุณผู้ชม และก็พยายามที่จะสอบถามเด็กนะคะว่าจะขอความช่วยเหลือเรื่องอะไร เด็กก็บอกว่าหนูเนี่ยหลงกับปู่ค่ะ พนักงานก็เลยถามว่าหนูเนี่ยมีเบอร์ติดต่อกับปู่ไหมเดี๋ยวฉันจะโทรให้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเด็กคนนี้ค่ะไม่สามารถจำเบอร์โทรศัพท์ของปู่หรือว่าสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวได้เลยสักคน สุดท้ายพนักงานนะคะเลยต้องโทรขอความช่วยเหลือจากทางด้านตำรวจค่ะ และระหว่างที่รอค่ะพนักงานธนาคารรายนี้นะคะยังขอให้เด็กเนี่ยอยู่ตรงนี้ต่อไปโดยบอกว่าให้เด็กใจเย็นๆแล้วก็รอที่ตู้ ATM อย่าไปไหนค่ะโดยเขาบอกว่าอยู่ที่นั่นนะอย่าไปไหนเดี๋ยวตำรวจจะไปหาที่นั่น และไม่นานหลังจากนั้นค่ะเจ้าที่ตำรวจก็มาถึงแล้วก็ช่วยให้เด็กได้พบกับปู่อีกครั้ง ซึ่งปู่คนนั้นเนี่ยก็กำลังที่ตามหาหลานสาวที่หลงทางอยู่พอดีเลย ตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะคะตู้ ATM ท้องถิ่นเนี่ยคุณผู้ชมในหลายแห่งในกวางโจวนะคะเขาจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มช่วยเหลือเป็นปุ่มสีแดง 2 ประเภทค่ะ โดย1นะคะจะเป็นปุ่มโทรฉุกเฉิน และ 2 ก็เป็นปุ่มเตือนสัญญาณภัยฉุกเฉินค่ะ โดยปุ่มโทรฉุกเฉินเนี่ยก็จะสามารถทำให้คนสามารถติดต่อกับศูนย์ธนาคารได้โดยตรง หากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการฝากถอนเงิน ส่วนอีกปุ่มนึงค่ะออกแบบมาเพื่อที่จะแจ้งตำรวจได้ทัน เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินหน้าตู้ ATM อย่างเช่นการโดนปล้นค่ะ ซึ่งเมื่อเรื่องราวของเด็กหญิงวัย 8 ขวบคนนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียคุณผู้ชม ชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างชื่นชมวิธีการแก้ไขสถานการณ์ได้รวดเร็วนะคะเพราะแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนนะคะยังแปลกใจเลยที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันการโทรฉุกเฉินของตู้ ATM ค่ะ โดยหลายๆคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเด็กหญิงคนนี้เนี่ยฉลาดมากๆ บางคนก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่รู้ว่าตู้ ATM สามารถใช้งานได้แบบนี้ แล้วก็ขอชมเชยเด็กหญิงที่เก่งและก็พนักงานที่กระตือรือร้นค่ะ บางคนก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่ฉลาดเท่าเด็กก็วันนี้แหละ ฉันถึงจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆในการใช้ตู้ ATM ค่ะด้านชาวเน็ตไทยนะคะก็เข้าไปชื่นชมกันใหญ่เลยที่เด็กสมัยนี้รู้จักเอาตัวรอดเก่งมากๆ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะให้ตู้ที่ไทยเนี่ยมีบ้างนะคุณผู้ชมปุ่มฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยเราจะได้สามารถเอามาใช้งานกันได้ และก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะก็เพิ่งจะมีข่าวไปเป็นเด็กชาวจีนวัย 11 ปีคุณผู้ชมฉลาดเหมือนกันเลยคนนี้ก็ไหวพริบดีนะคะเอาตัวรอดจากลิฟต์นะคะที่ร่วงจากชั้น 9 ลงไปถึงชั้นใต้ดินได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากว่าเด็กคนนี้ค่ะเขากำลังที่จะลงลิฟต์ที่จะกลับบ้านคุณผู้ชมจู่ๆหน้าจอลิฟต์เนี่ยมันก็แสดงผลนะคะขัดข้องกระทันหันนะแล้วมันก็ร่วงลงมาจากชั้น 9 ซึ่งเด็กหนุ่มเนี่ยก็พยายามที่จะกดกิ่งนะคะเรียกฉุกเฉินทันทีแล้วก็กดปุ่มแต่ละชั้นคุณผู้ชมเพื่อที่จะชะลอความเร็วค่ะ จากนั้นนะคะก็ดึงราวที่อยู่ข้างๆ แล้วก็นั่งยองๆ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเด็กก็มีท่าทีที่ตกใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ตื่นเต้นแบบนั้นไปได้ในที่สุดค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะลิฟต์เนี่ยก็ลงมาอยู่ที่ชั้น B3 คุณผู้ชมซึ่งเป็นชั้นใต้ดินที่สุดเลย หลังจากนั้นเนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้ออกจากลิฟต์มาอย่างนิ่งคุณผู้ชม และเขาเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะเตือนคนที่กำลังเข้าลิฟต์ด้วยว่าลิฟต์เสียนะครับไม่ให้ใช้งาน เรียกได้ว่าเป็นกระบวนการจัดการเหตุการณ์วิกฤตได้อย่างใจเย็นสุดๆค่ะ แม่ของเด็กชายได้เผยวิธีนะคะบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยมักจะชอบดูพวกสารคดีต่างๆ ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยสามารถนำความรู้ที่ได้ดูมาเนี่ยมาใช้เรียนรู้ไปกับชีวิตประจำวันได้ค่ะ